สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ ผมยังยืนอยู่ในเดือนมิถุนายน เดือนนี้ร้อนจริงๆครับถึงจะมีฝนตก ประเทศไทยเราประกาศเป็นหน้าฝนแล้วแต่ก็ยังมีความร้อน ร้อนเพราะเดือนโง่ เดือนโง่คือม้าครับดาวนี้ร้อนจริงๆครับร้อนจนดินทั้งหมดนะแทบแตก พอเรามาดูครับ ในวันที่ 16 นี้ดาวจันทร์ ค่อนข้างดูดี ดูสว่างไสวสดชื่น แต่จันทร์มันขึ้นลงเร็วแต่ตอนนี้มันขึ้นมาก่อนแล้ว วางไว้จุดหนึ่ง ราหูยังไม่หมดครับ เป็นธาตุดินเหมือนกันแต่ยังไม่หมด แจ่มใสเหมือนกันพระราหูก้าวเข้ามา ตามด้วย ดาวอังคาร ไม่ปฏิวัติ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวจัดระเบียบเขาเรียกว่าปฏิรูป วางเรียงเข้ามาเป็น step step จันทร์ราหูอังคาร ฉะนั้นวันที่ 16 มิถุนายนหลังบ่าย 3 โมงถ้าใครลุ้นอยู่ก็มีเฮ ดาว 2 เลข 2 มา เลข 8 เป็นดาวรอง เลข 3 ตามมาด้วยดาวคุม 2 8 3 โชคดีทุกคนครับ